บัดนี้บัณฑิตพึงทราบอธิบายในอรรถกถาปาฐะข้อว่า พระโยคาวจรนั้นเป็นผู้เห็นอานิสงส์อยู่โดยปกติมีความสำคัญว่าเป็นดังแก้ว เข้าไปตั้งความยำเกรงไว้ประพฤติดังว่าเป็นที่รักอยู่นำจิตเข้าไปผูกไว้ในอารมณ์นั้นนี้อันพระโยคาวจรผู้ยังมานัสให้ท่องเที่ยวไป ในอุทุมาตกะอสุภะอันปฏิกูลยังฌานให้เกิดแล้วเจริญวิปัสสนาอันมีฌานเป็นปทัฏฐานอยู่ พึงเป็นผู้เห็นอานิสงส์อย่างนี้ว่า เราจะพ้นจากชรามรณะด้วยปฏิปทานี้เป็นแน่แท้เหมือนอย่างคนตกยากได้แก้วมณีมีค่ามากแล้วดีใจว่าตัวได้ของหายาก จะพึงเป็นผู้มีความสำคัญในแก้วมณีนั้นว่าเป็นรัตนะยังคารวะให้เกิดดื่มด่ำอยู่ด้วยความรักมากยิ่งรักษาแก้วมณีนั้นไว้ฉันใดพระโยคาวจรก็ฉันนั้นเหมือนกัน ยินดีว่าตัวได้กรรมฐานข้อนี้อันเป็นกรรมฐานที่ได้ยากเช่นกับแก้วมณีมีค่ามากของคนทุกตะเพราะว่าท่านผู้บำเพ็ญจตุธาตุกรรมฐาน ก็กำหนดเอามหาภูตสี่ของตนผู้บำเพ็ญอานาปานะอานาปานกรรมฐานก็กำหนดเอาลมที่จมูกของตน ผู้บำเพ็ญกสิณกรรมฐานก็แต่งกสิณเอาบำเพ็ญไปตามสบายกรรมฐานทั้งหลายนอกนี้ก็หาได้ง่ายเช่นกัน แต่อุทุมาตกะอสุภกรรมฐานนี้คงอยู่วันหนึ่งหรือสองวันเท่านั้นต่อนนั้นไปก็ถึงความเป็นอสุภะอื่นมีวินีลกะอสุภะเป็นต้นไปเสีย เพราะเหตุนั้นกรรมฐานที่หาได้ยากยิ่งกว่าอุทุมาตกะกรรมฐานนี้จึงไม่มีดังนี้จะพึงเป็นผู้มีความสำคัญในอุทุมาตกะอสุภะนั้นว่าเป็นดังรัตนะ เข้าไปตั้งความยำเกรงไว้ประพฤติดังว่าเป็นที่รักอยู่รักษานิมิตนั้นไว้ พึงนำจิตเข้าไปผูกพันในอสุภะนั้นร่ำไปด้วยบริกรรมว่าอุทุมาตกังปฏิกูลังอุทุมาตกังปฏิกูลังพึงนึกหน่วงนิมิตนั้นไว้ ทำนิมิตนั้นไว้ในใจแล้วแล้วเล่าเล่าทำจนเป็นสิ่งตรึกมาได้นึกมาได้เมื่อเธอทำอยู่อย่างนั้นปฏิภาคนิมิตย่อมจะเกิดขึ้น นี่เป็นความต่างกันแห่งนิมิตทั้งสองในอุทุมาตกะอสุภะนั้นคืออุทุอุคหานิมิตปรากฏเป็นรูปพิกลดูพิลึกสะพรึงกลัว ส่วนปฏิภาคนิมิตปรากฏเป็นเหมือนคนผู้มีองคาพยพใหญ่น้อยอ้วนพี ที่บริโภคอาหารจนหนำแล้วนอนอยู่พร้อมกับการที่ได้ปฏิภาคนิมิตนั่นเอง เพราะไม่ใส่ใจถึงกามทั้งหลายในภายนอกกามฉันทะพระโยคาวจรนั้นก็ละได้ด้วยอำนาจวิคัมพนะปหาน และเพราะละความยินดีได้นั้นแหละพยาบาทเธอก็ละได้ด้วยเปรียบเสมือนว่าเพราะละโลหิตได้ บุพโพก็เป็นอันละได้ด้วยฉะนั้นโดยในเดียวกันเพราะความที่เป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วถีนมิทะก็ละได้อุทธัจจกุกุจจะละได้ด้วยอำนาจการตามประกอบธรรมอันสงบที่ทำความไม่ต้องร้อนใจ เพราะความที่ทำวิเศษที่ตนได้บรรลุแล้วเป็นคุณอันประจักษ์วิจิกิจฉาในองค์พระศาสดาผู้ทรงแสดงข้อปฏิบัติก็ดีในตัวข้อปฏิบัติก็ดี ในผลแห่งการปฏิบัติก็ดีก็ละได้นิวรณ์ทั้งห้าพระโยคาวจรละได้ดังนี้ อันหนึ่งองค์ฌานทั้งหลายคือวิตกอันมีการปักจิตลงจำเพาะในนิมิตนั้นแลเป็นลักษณะวิจารอันยังจิตคือการตามเฟ้นนิมิตให้สำเร็จ ปีติอันมีวิเศษาธิคมที่ได้แล้วเป็นปัจจัย โศกอันจัดว่ามีปัสสัทธิเป็นนิมิตเพราะปัสสัทธิมีขึ้นแก่พระโยคาวจรผู้มีใจกอบด้วยปีติและเอกคตาอันจัดว่ามีสุขเป็นนิมิตเพราะความตั้งมั่นแห่งจิตเกิดมีแก่พระโยคาวจรผู้ถึงซึ่งความสุขย่อมปรากฏขึ้นโดยนัยยะฉะนี้ แม้อุปจารฌานนั้นเป็นรูปเทียมแห่งปฐมฌานก็เกิดแก่เธอในขณะนั้นเหมือนกันต่อนนี้ไปคำพรรณนาทั้งปวงจนถึงอัปปนาและถึงความเป็นวสีแห่งปฐมฌานบัณฑิตพึงทราบโดยในที่กล่าวแล้วในปฐวีกสิณนั้นเถิด